สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องอบอุ่น Bird Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูนกหงส์หยกนะครับ ที่ผมกำลังจะจับเข้าคู่นะครับ อันนี้เป็นสีตัวผู้เป็นสีเหลืองฟอลโล่นะครับผมส่วนตัวเมียเป็น เขียว เขียวนอร์มอนนะครับผมลายหยาบนะครับผม ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่องสีผมก็ไม่ค่อยจะแม่น ก็ตัวนี้นะครับผมจะพามาสังเกตดูนะครับ ตัวผู้เป็นตัวข้างหลังนะครับผม อันนั้นจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นตาแดงนะครับผม ส่วนตัวเมียเนี่ยเป็นสีนอร์มอนเป็นตาดำก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาฝังเลือดฟอลโล่นะครับมีเลือดฟอลโล่ในตัว ผมเอามาเข้านะครับ เพื่อให้การพัฒนาสีและโครงสร้างของนกเนี่ย มันดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราจับฟอลโล่ชนฟอลโล่เนี่ยนก ดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ ผมเลยมาผ่า ในสายของนอร์มอนนะครับ อันนี้ตัวผู้นี่สังเกตดูตรงจมูกนะครับ แยกยังไงว่าตัวผู้ตัวเมียสีฟอลโล่นี้จะแยกยากนิดนึงนะครับ จะดูยากสำหรับตัวผู้นะครับ ก็คือผมจะดูลักษณะของสีจมูกนะครับว่าเขาจะออกสีเป็น น้ำเงินนะครับผมน้ำเงินอาจจะออกสีเนื้อเนื้อหน่อยนะครับผมเนื้อเนื้อเข้มๆอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ขยับมาจุดหนึ่งนะครับ ที่ดูผมสังเกตใช้สังเกตก็คือตรงหัว ตรงหน้าอกท่ายืนนะครับผมสีไอตรงหัวของนกเนี่ยตัวผู้เนี่ยมันจะดูเหมือนแบบ หัวใหญ่ๆ ดูเหมือนมีสง่าสง่านิดนึงนะครับ เวลาเขายืนนะครับ จะสังเกตได้ง่ายนะครับผม อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ใช้เวลาหน่อยนะครับผม สังเกตดูจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะแตกต่างเลย ดูหน้าดูอะไรดูทรงดู ลักษณะหัวลักษณะโครงสร้างนั่นท่ายืนนะครับ จะต่างจากตัวเมียเลยยังเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะดูง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นสี นอร์มอน ธรรมดานะครับจมูกก็คือสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยก็คือตัวเมีย แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็คือ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ในสายของตาดำนะครับ นะครับ จะดูแตกต่างประมาณนี้นะครับ ผมตัวผู้ตัวเมีย เพื่อนๆก็ลองดูครับ ลองดูนกที่บ้านดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแยกว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียดูประมาณยังไงนะครับ นอกจากสีจมูกแล้วก็ดูเนี่ยที่ผมบอกก็คือเป็นส่วนของลักษณะท่าทางนะครับ ผมศีรษะแล้วก็ท่ายืนนะครับ ผม อันนี้ก็คือพร้อมแล้วนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียก็คือพร้อมมากก็คือตาเขาเป็น มีวงข้างในแล้วเนี่ย นี่นะครับ คู่นี้ก็จะจับเข้าคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะให้ลูกมายังไงนะครับ ในฟาร์มเราก็มีฟอลโล่นะครับก็พอมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนานะครับ ติดไว้ ในตัวเมียตัวนี้ผมก็ใส่ห่วงขาด้วยนะครับ ผมใส่ห่วงขาสีแดงหมายไว้ ว่าเขามีสายเลือดฟอลโล่อยู่ในตัวนะครับ แฝงเลือดฟอลโล่ไว้นะครับ แต่ถ้าขายออกไปนะครับ ในท้องตลาดปกติก็เหมือนเป็นนกปกตินะครับ นกเขียว normal ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าสายเลือดข้างในเขาเนี่ย หารู้ไหมนะครับว่ามีของดีซ่อนอยู่นะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆ EP นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาแนะนำพามาชมนกนะครับ หงส์หยกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ นกหงส์หยกหรือลูกป้อน sun ลูกป้อน green cheek นะครับหรือ bird อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทักทาย เข้ามาสอบถามได้นะครับ ในเพจอบอุ่น Bird Farm นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเพจไว้ ข้างล่างคลิปนะครับผมในตรงไอ้ description นะครับผม มีเป็นช่วงๆครับผมก็ลองทักทายเข้ามาดูครับผมราคาแบ่งกันเลี้ยงครับผมราคากันเองครับ EP นี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ